สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ คลิปนี้บอกไว้ก่อนนะคะ ออกตัวก่อนเลยว่าใช้เวลายาวนานมากเกือบ 10 นาที ตั้งแต่ทำคลิปมาเกือบ 2 ปีนะคะพี่แอมไม่เคยทำคลิปที่ใช้เวลานานมากๆ พยายามแล้วแต่ว่าเราเป็นคนพูด เรียกว่าน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหลงเหลง หาเนื้อหาสาระไม่ค่อยเจอ เลยไม่อยากจะทำคลิปที่มันเป็นอะไรที่ยาวๆ เอาเป็นว่าคลิปนี้ใช้เวลาแล้วก็สมาธิมากๆค่ะ นำน้ำหอมจากบ้าน Lancome นะคะ มาอัปเดตมาให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าน้ำหอมของบ้าน Lancome เนี่ยเพราะอะไรทำไมสาวๆถึงได้ติดอกติดใจ ทั้งกล่องนี้เป็นน้ำหอมกล่อง tester เป็นส่วนมากนะคะ ต้องบอกก่อนกล่อง tester สคบไทย พี่แอนำมาให้ทุกๆคนได้เห็นว่าเฮ้ยรุ่นที่เขาบอกว่าดังๆเหมือนตัวนี้ค่ะ น้องเบลล่าพี่จะใช้คำเรียกว่าเบลล่านะคะ เพื่อตัดปัญหาในการออกเสียงบางคนออกเสียงภาษาฝรั่งเศสเหมือนเราอะค่ะ ภาษาไทยเราก็ยังพูดทองแดงหล่นอยู่เลย เพราะฉะนั้นไม่บังอาจดีกว่าขอเรียกน้องสั้นๆ ว่าน้องเบลล่าเบื้องต้นเลยค่ะ น้ำหอม พี่จะย้ำเสมอเลยก้นกล่องภายนอกกับก้นกล่อง ก้นขวด มันจะต้องเป็นเลขตัวเดียวกัน เรียกว่าตัวเลขชุดเดียวกันค่ะ มี4ตัวทั้ง4ตัวต้องเหมือนกัน มี5ตัวทั้ง5ตัวก็ต้องเหมือนกัน อีกอย่างหนึ่ง หลอดที่เราเรียกว่าหลอดที่ดึงน้ำหอมก็มีส่วนนะคะ บางคนที่เอามาถามหลังร้าน หลอดดึงน้ำหอมหรือสลิงยิ่งกว่าท่อน้ำประปาอีกค่ะ ใหญ่มาก บอกเลยนะคะ อันนั้นคุณทิ้งได้เลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ เพราะว่าฉีดไปมันก็ไม่ได้ได้อะไรขึ้นมา เบลล่าที่พี่มีตอนนี้นะคะ มี Intense ด้วย แต่ถามว่ากลิ่นแตกต่างกันไหม ไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะ แล้วก็ย้ำให้อีกรอบค่ะ ย้ำเพียจะไม่พูดในเรื่องของกลิ่น เพราะว่าเราไม่ใช่กูรู แต่ที่เราทำคลิปขึ้นมาเพื่ออยากให้ทุกคนได้มีความรู้ว่าถ้าเขาจะซื้อน้ำหอมสักขวดหนึ่ง ปัจจัยเบื้องต้นที่เขาจะต้องรู้มีอะไรบ้าง ไปค่ะ ไปดูอีกกลิ่นหนึ่งของบ้าน Lancome หมดเลยนะคะ รุ่นเดียวกัน พัฒนามาแล้วใช้ชื่ออีกชื่อหนึ่ง โดยปรับเปลี่ยนตรงขวดนิดหน่อย ใส่สร้อยใส่หางเข้าไป เขาก็จะเป็นน้ำหอมกลิ่นใหม่ ขวดใหม่ที่หลอกเงินเราอีกแล้ว กล่อง tester เหมือนเดิมนะคะสคบไทยเช่นเดียวกัน มาดูค่ะ น้องคนนี้ ขวดนี้พี่จะใช้ชื่อเรียก อีกเป็นชื่อที่พี่เรียกนะคะ คือน้องเกล็ดปลา ถ้าทาง ภาษาน้ำหอมก็คือ Eclat แต่เราไม่เรียกแบบนั้นค่ะ เราไม่เรียก เอาง่ายๆสั้นๆที่ทุกคนเวลาอยากจะซื้อของเขาพี่คะ Lancome ที่พี่เรียกว่าเกล็ดปลายังอยู่ไหมคะพี่ แล้วก็เธอก็จะได้เข้าใจตรงกันว่าอ๋อเกล็ดปลาคือน้องคนนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ขวด ดีไซน์ เหมือนกันทุกอย่างเลย แตกต่างกันที่ จะเป็นเกล็ดเกล็ดเราเลยเรียกเขาว่าเกล็ดปลา บน เห็นไหมคะ จะมีตัวอักษรปั๊ม ชื่อรุ่นเขาไว้อยู่ อันนี้ก็เป็นหลักง่ายๆ แต่อย่างที่บอกค่ะ บางทีขวดน้ำหอม ก็มีคนรับซื้อแล้วมากรอกน้ำหอมนะคะ ระวังไว้ให้ดีค่ะ สองขวดนี้ กลิ่นไม่ได้แตกต่างกันมากนัก ก็ถือว่าชดเชยกันได้ แต่ความคงทนเนี่ย น้องเบลล่าจะทนกว่านะคะ อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวของพี่แอเอง แล้วเรื่องกลิ่นน้ำหอมก็เช่นกันค่ะ ความติดทนติดนานเนี่ยอยู่ที่เคมีอยู่ที่ ผิวของแต่ละคน เหมือนน้องเบลล่าค่ะ สำหรับพี่แล้ว 7-8 ชั่วโมงอยู่ได้ แต่บางคนเขาบอกว่ากลิ่นมันไม่ทน 3-4 ชั่วโมงก็หายไปแล้ว มาค่ะ อย่าเพิ่งหยุดนะคะ พักหายใจได้แป๊บหนึ่งค่ะ เรากลับมาเจอกันค่ะ อันนี้เนี่ย เป็นเรียกว่ายาสามัญประจำบ้านสำหรับ สาวๆ จะลด step อายุลงมาหน่อยนึง เรียกว่าสาววัยมัธยมรุ่นนี้เนี่ย Miracle ค่ะ น้องคนนี้พี่จะขอเรียกชื่อไทยน้องว่าน้องลิ้นจี่ เนื่องจากว่า ทางนักปรุงน้ำหอมจากบ้าน Lancome อะค่ะ กลิ่นของเขาเขาบอกเลยว่าของเขามีกลิ่นลิ้นจี่ที่เป็น top note แล้วไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ พอเราเปิดแล้วก็ test กลิ่นปั๊บเนี่ยน้องลิ้นจี่ฟุ้งกระจาย เราทุกคนจะคุ้นเคยกับกลิ่นลิ้นจี่ซึ่งเป็นผลไม้ที่บ้านเราจะนิยมรับประทานกันนะคะ เพราะฉะนั้นพี่บอกเลยค่ะว่าน้องลิ้นจี่ ขวดนี้กลิ่นนี้ มีแน่นอนค่ะ บางแบรนด์บอกว่ามีโน่นนี่นั่นแต่จริงแล้วมันน้อยมากๆ แต่สำหรับ Miracle ขวดนี้ ลิ้นจี่เต็มๆค่ะ สคบไทยนะคะ กล่อง test เหมือนกัน ต่อไปค่ะ Miracle หลังจากที่ รายได้กระจุยกระจาย มาจาก Miracle แล้ว ทางบ้าน Lancome หรือแบรนด์ Lancome เนี่ยค่ะ เขาก็เลยคิด หาวิธีการที่จะมาหลอกเงินเราอีกแล้วค่ะ ว่าทำไมเนาะจะหาเงินจากพวกสาวๆได้ค่ะ Miracle Secret ค่ะ เพิ่มตัวส่วนผสมลงไปนิดๆหน่อยๆ ขวดยังใช้สไตล์เดิมเหมือนเดิม กลิ่นลองดูนะคะ ขวามือเพียจะเป็นตัว Miracle ดั้งเดิม ซ้ายมือจะมีคำว่า Secret เข้ามานิดหน่อย กลิ่นก็แตกต่างค่ะ Miracle น้องลิ้นจี่จะสดใส แต่ตัว Secret จะออกเซ็กซี่เซ็กซี่นิดๆสำหรับใครที่อยากจะฉีดน้ำหอมแล้วรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่มีอะไรน่าค้นหาก็ Secret ค่ะ และอีกตัวหนึ่งที่หวานหวานก็ Blossom ค่ะ เห็นไหมคะ Blossom ค่ะ น้องสดใส น้องจะกลิ่นถ้าสำหรับส่วนตัวของพี่แอนนะคะ พี่แอนมองว่า Blossom มันจะเป็นกลิ่นที่อ่อนโยนมากกว่าตัว Miracle แล้วก็ตัว Secret สุดท้ายค่ะ พระเพื่อนพระแพงของพี่ ขวดนี้แนะนำว่าใช้ตอนกลางคืนน่าจะเหมาะที่สุด อากาศหนาวๆอยู่ห้องแอร์ฉีดแล้วจะรู้สึกว่าเราจะเป็นผู้หญิงที่สวยสวยขึ้นเยอะเลยค่ะ มีทั้งน้อง Midnight in Rose จะเป็นกลิ่นกุหลาบ กุหลาบจริงๆค่ะคุณขา ถ้าใครอยากได้กลิ่นกุหลาบ อาจจะฉีดตอนคืนก่อนนอนก็ได้ค่ะ ไม่ได้ซีเรียสนะคะ เหมือนส่วนตัวค่ะ จะฉีดก่อนนอน เราหอมอยู่คนเดียวค่ะ ช่างมันค่ะ ไม่ได้ทำร้ายใครด้วย อีกขวดหนึ่งค่ะ ตัวนี้ In Love ส่วนตัวที่มีอยู่เพียมีด้วยนะคะ ใช้อยู่ด้วย แต่ว่านานๆครั้ง เพราะว่ารุ่นนี้แล้วจะ 50 แล้วไม่รู้จะไป In Love กับใคร อันนี้นำน้ำหอมมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักนะคะว่าน้ำหอมจากบ้าน Lancome เนี่ยมีกลิ่นไหนบ้าง ชื่ออะไรบ้างที่สาวๆเขาฮิตกัน ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ และกลับมาเจอกันใหม่นะคะ